เจอมั้งปะ
ถ้ามึงโดนรถผบไล่มึงจะเล่นบนเขา ศูนย์ถึงเจ็ดร้อยภายในสองวิ
ใช่เหรอ
ไอ้อะคันที่เป็นเหมือนแบงแบทโมบิลอะ
เออสวยจังเลยนะแบบ
คันไทเกอร์บ้า
เหมือนเหมือนแม่งใช้ถังนอนได้ตลอดเวลา
<laughs>
แม่งแม่งแบบว่าแบบแบทแมนอะแบทโมบิลเหมือนแบทแมนเลยอะ
เปิดแท็กทั้งสอนอตรงละ ถ้ามึงได้มาแล้วเอาเอาอุ้มอะเปิดเปิดล้านเปอร์เซ็นต์อะ
ถ้าตกน้ำก็ไม่เออเลย
ไปอะ
ก็อัพทุกแผ่นเลยเนาะ ชอบเป็นเครดิตอะไร
ปั่นแล้วไง
เปิดมึงล่าขนาดไหนวะ
มันชอบอยู่ทะเลอะโอเคนะฮะ
ถ้าอยู่ในรูรูไม้อะไรเงี้ยรูไม้พวกรูไม้อะไร
เจอบ่อยพี่
ไอ้เหี้ยแม่งปวกเหรอวะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
นั่นแหละพี่นั่นแหละ
โยกโยกโยกมาสนามบินทะเลทรายหน่อยโยกมาสนามบินทะเลทราย
อ่าโยก โยกให้ไว
ไม่เราหายไปไหนเนี่ยเหี้ย
พี่แป๊บนึงนะ เฮ้ยรถติดว่ะ
หายไปไหนหนึ่งบ้าง
ทำไมเห็นมันเลยว่ากลุ่มยงกลุ่มใหญ่มันไปไหนหมดเนี่ย
จะแพ้แล้วก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยจะแพ้แล้วอ่ะจะก็เป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะ กูอยากจะเห็นหน้าไอ้ตัวมันมันหน้ามั่นใจมากว่ามันจะชนะเรากูอยากเห็นหน้าหน้ามากเลย
เห็นคันฟ้าป่ะเห็นคันฟ้าป่ะ
ผมอยากบอกพี่ว่าผมดูพี่แล้ว
ผมเจอผมเจอผมเจอมันอยู่ในทะเลทรายเนี่ยปั๊มเนี่ย ปั๊มหน้าทะเลทรายเนี่ย
เอา เอา
มาชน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 สนามบินทะเลทรายแล้ว
ต่อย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 คันเดียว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 ปังปัง
เงียบดิ
เงียบดิ
มึงถอยกลับมาตรงหน้าเลเบลถอยกลับมาตรงหน้าเลเบลถอยกลับมาตรงหน้าเลเบล
ถอยมาถอยมา
ถอยมาตรงหน้าเลเบลถอยมาตรงหน้าเลเบลมึงเห็นคันฟ้าเป้ามึงเห็นคันฟ้าเป้า เห็นคันฟ้าเป้าไม่ใช่ข้างในดิข้างหน้าดิข้างหน้าดิ
พอดฟ้าพอดฟ้าพอดฟ้า
พอฟ้ารวมตัวพอฟ้า
แล้วรวมแล้วพี่มามาแล้วมาแล้ว
เจออะไรฮะเจอกลุ่มใหญ่อะไรฮะ
เจอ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 แล้วพี่
ชนหน้ามันอย่าไปปั๊มอย่าเพิ่งไปปั๊มนะ มามาชนนะฟังกูนะลงตรงพอดขาวไอ้พอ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 ดฟ้าเป็นหลักนะพอดฟ้าเป็นหลักนะ พอดฟ้าเป็นหลักพอดฟ้าเป็นหลัก
นะเว้ยรับเพื่อนนะเว้ยเพื่อน
เฮ้ยกูจะถึงแล้วกูจะถึงแล้วกูอยู่หน้า
พอดฟ้าเป็นหลักพอดฟ้าเป็นหลัก
เฮ้ยขับขับตรงที่ไว้นะขับตรงที่ไว้นะ
ใครจะพังพูดนะเว้ยใครจะพังพูดนะพอดฟ้าเป็นหลักนะพอดฟ้าเป็นหลักนะพอดฟ้าเป็นหลักพอดฟ้าเป็นหลัก พอดฟ้าเป็นหลักที่เบสพอดฟ้าเป็นหลัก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  กูลงนะรถกูพังรถกูพังรถกูพัง
ลงลงมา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 ลง
ตัดแจ๊หรอตัดแจ๊หรอ
มาลงมาลงมาลงพอดฟ้ามาลงพอดฟ้า
ลงแล้วมันลงแล้ว
ขึ้นมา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 เลยเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาบอกบอกขึ้นมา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 ชนเลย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 ชนซ้ายชนซ้าย
ไปที่เหลือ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 ไปชนไปชนไปไปที่เหลือไปที่เหลือไป
แจ็คยิงหน่อยพี่ลงรถไม่ได้
ชนะแล้วไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วน้องไหวไหวไหวเว้ยมันตายมันยิงตาย
เรียกเพื่อนตรงกลางเรียกเพื่อนตรงกลาง
เรียกมาเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนหน่อยเรียกเพื่อนหน่อยกลางศพหน่อยกลางศพหน่อย
กลางเรียกเพื่อนตรงกลาง
กลางศพหน่อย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 เดี๋ยวนี้ว่ากลางศพหน่อย
ไอ้กระจอกไอ้กระจอกทำเหี้ยอะไรไอ้
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ไม้ไม้
เสี่ยวทำเหี้ยอะไรเหี้ยเสี่ยวเหี้ยเสี่ยวทำเหี้ยอะไรเหี้ยเสี่ยว
ไปย้ายบ้านย้ายบ้านดิย้ายบ้านดิย้ายบ้านดิ
อุ้มศพ
ย้ายบ้านดิ
แก๊งอย่างกาแก๊งอย่างเสี่ยว
แจ็คปืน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 หล่นยอดร้อยละแสน
สวยสวยสวยกองไว้กองไว้สวยสวยจับเลยจับจับทีตัวเลยไปไปจับทีตัวจับทีจับติดมือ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 ไปติดมือไปติดมือมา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 ติดมือมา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 สวยสวยสวยเดี๋ยวพี่ล่าเดี๋ยวพี่ล่าตัวนอกให้เดี๋ยวพี่ล่าตัวนอกตัวนอกให้ บอกเพื่อนขึ้นบอลเลยบอกเพื่อนขึ้นรถเลยบอกเพื่อนขึ้นรถเลยบอกเพื่อนขึ้นรถรีบรีบขึ้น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 ไม่มี อี พี รีบขึ้นรีบขึ้น เร็วๆจะห่อไม่ได้เร็วๆจะห่อไม่ได้เร็วๆรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นอย่าเพิ่งปล้นอย่าเพิ่งปล้นอย่าเพิ่งปล้นรีบขึ้นรีบขึ้นขึ้นรถ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเล็กไปเลยพี่แจ็คเอาเล็กไปเลย
ไอ้ลิกไอ้ลิกกี้ไอ้ลิกไอ้ลิกกี้ไอ้ลิก
ตัวกากเลยตัวเสี่ยวเลยใส่
แยกห่อเลยห่อเลยแยก
ขึ้นรถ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  ขึ้นรถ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 
พี่มีเพื่อนกูก็ติ
เราต้องมองรับขวดนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปไปมามามา เฮ้ยมึงไม่รีของกันเหรอเมื่อกี้เลเบลอ่ะ
รีพี่
แล้วมันทำเหี้ยอะไรกันอ่ะในเลเบลทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่เราไม่พูดอ่ะ
คุยอะไรวะมึงใช่ของกันแล้วไม่ใช่เหรอเดินล่างอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้เข้าไปอ่ะ ออกมาหาที่หอที่สมมติอะ ผมสมมติได้เลยนะพี่พี่แจ็คของกี่โมงพี่พี่แจ็ค
ห่อสี่สิบห่อเอ้ยเอ้ยห่อสิบห่อเอ้ยห่อแปดห่อแปดห่อเอ้ยห่อแปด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 ห่อแปดห่อแปดห่อแปด
ซ่อมรถสักครู่นะครับ
นะครับ
พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็คครับพี่
ไม่ไม่ไม่
ศพมันรถเรือผมผมไปอุ้มเลยนะพี่ถ้างั้น
ไม่ต้อง
ไอ้เหี้ย
แจ็คครับหอกี่โมงครับหอกี่โมงครับ
สิบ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 ห่อสิบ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 
เฮ้ยตุนคาเท้าไว้ก็ได้นะคาเท้าไว้ก่อน
ไหนไม่ไม่ไม่เป็นไร
ป่าเปล่าเมื่อกี้มันมาผม
งั้นกลับมามาเฮ้ยฟังฟังฮัลโหลคนในวอลไปไหนหมดวะห่อดิลงห่อดิแยกห่อกระจายห่อ
ห่อสิบห่อสิบไม่ไม่ห่อสิบไปหาที่ก่อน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 ไปห่อสิบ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 
ไม่ได้สิบนาทีทันใช่ไหมพี่แจ็คทัน
ทัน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 
ใครใครมึงว่างมาเอาศพที่พวกกูได้นะสองสองคนที่ทะเลทราย เวลาทะเลทราย
ไปหาที่ห่อดิหาที่ห่อดิเร็วรอไปหาที่ดิไปหาที่ซ่อมรถเติมมันรอดิไอ หัวหน้าหมูป่า เร็วไอสัตว์ หัวหน้าเผ่าเร็วไอ้น้อง
เจอแม็กอยู่ตรงเนี้ย โอเอเปิลโอเอเปิลโอเอเปิล
แม็กอะไรแม็กยังไม่ห่อใช่ไหมยังห่อยังยัง
ยังยังยังไม่ห่อพี่
เออห่อสิบนะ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 
ตำรวจ ผมด้วยมีผมด้วยนะผมด้วย
ตามนั้นตามนั้นตามนั้นเลยเล่นเล่นตามนั้นเลย
ตอนนี้ตอนนี้กูไม่มีศพนะ
พี่ตุ่นเอาพี่ตุ่นพี่ตุ่นเอาศพไปพี่เดนพี่ตุ่นเอาศพไปพี่พี่ผมผมโดนรู้พิกัดอีกแล้วพี่ผมโดนรู้พิกัดอีกแล้วผมเติม
เลนพี่เลนอยู่ไหนพี่เลนอยู่ไหน
โอ้ยอยู่ไหนพี่ไปหาน้องพี่อยู่เลยเบลเลยเบลแฟม
เฮ้ยไม่เพื่อนเราหายในวอลหมดเลยวะเนี่ยยังไงเนี่ย
เจอเจอหน้าปั๊มน้ำมันหน้าปั๊ม
เฮ้ยเพื่อนเราไปไหนเพื่อนเราไปไหนเพื่อนเราไปไหน
ไปไหนกันหมดอ่ะ
เพื่อนเราไปไหนเพื่อนเราไปไหน
นี่พี่เลนมานี่ เฮ้ยดักแชทบอกเพื่อนขึ้นบอลเลย
แอล จี อาร์ แอล จี อาร์
คันนี้คันดำเทล่าดำเทล่าดำ
อาร์ วี จี ก็โพลิสอยู่นี่นะไอ้กินน้ำนะศพนะลงเอาศพนะลงเอาศพนะ
ไม่เพื่อนเราหายไปไหนเนี่ยเพื่อนเราหายไปไหนในวอลเนี่ยเพื่อนเราหายไปไหนหมดวะ
ห่อห่อสิบนะห่อสิบนะห่อ
เพื่อนเราหายไปไหนกูถามเพื่อนเราหายไปไหนมีใครรู้ปะ
ไม่
เต็มเต็มเซตหรือเปล่าพี่น่าจะลงลงซ่อมรถ
อ๋อลงปล้นลงอะไรอ่ะ
ครับ
พี่น่าใช่น่า
สิบนะสิบนะสิบนะห่อสิบนะ
ใช่ไหม
โอเคห้า
เลยไหม ห่อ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 เลยห่อเลยห่อเลยห่อห่อลงไปห่อลงห่อลงห่อลงรถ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 ห่อ
นะห่อนะ
เฮ้ยใครเกมเร็ววะใครใครใครบอกใครเกมเร็วจังอ่ะเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยเอาไอ้หัวหน้าทำไมอ่ะทำอะไรกันอ่ะ
ที่ที่เขาบอกว่าโดนว่าตั้งแต่ยังไม่ห่อ
อีจีหรือเปล่า
อีจีอำนวยอำนวยอีจีโดนอำนวย
มันมาไวยังวะ
กูยังไม่ได้ห่อเลยกูยังไม่ได้ห่อเลยไม่มีที่ตำรวจไม่เหรอ
มันมีที่ตำรวจนี่มันจะรู้ได้ไงอ่ะ
ที่กัดเปล่าพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีรีใหม่
เอาใหม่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 พอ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 ดิพอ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 ดิห่อหมดเลยอะในนี้คือห่อหมดแล้วเนาะโอเคสวยสวยทีนี้เล่นเหมือนเมื่อกี้ที่กูด่ามึงเลยถ้ามึงไม่เม้มมึงโดนด่าเหมือนเดิมเอาให้ได้ไอเซตไอเซตที่จัดไว้ก็ทำให้เรียบร้อยนะอย่าอย่าเหม่อนะ
พี่ตุ่นกูเจอแมทโบบิลมันเนี่ย
เจอไหนอ่ะ
อยู่เนี่ยตลาดทะเลทรายนี่
ตัวเจอ
มาช่วยอย่างกระดาษจะใส่เยี่ยมกดอะไรพูดไหว
ไม่ต้องไปหาที่ห่อแบบที่บ้านอะไรเงี้ยใต้สะพานอะไรเงี้ยเวลาห่อ
ขับหนีไป
อย่างสองคันอ่ะ
ไอ้เหี้ยจีไปอีกแล้ว
แมทแมท
ไปอีกแล้ว
มึงมึงขับหลบมันไปไม่อย่าให้มันสวนเราได้ไหม
เฮ้ย
ขาเท้าเขาไล่ด้วยเหรอวะนะ
ไล่ไล่ไม่ปล่อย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 เอาใหม่เอาใหม่เอาเอาศพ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 พอแล้ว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 
วิวพี่ตรงไหนพี่ผมซวย
เพื่อนเราโดนน่าจะประมาณสี่ห้าหกสี่ห้าคนนะ
มีคนโดนตรงทะเลทรายนะโคตรเยอะ
อย่าง
อย่างอะโดนเนี่ยมันไล่อย่างเยอะอะ
ยื้อไว้ยื้อไว้ไปมึงเล่นเล่นเล่นเหมือนเดิมนะเล่นเหมือนเดิมนะไอ้ตัวดักก็ดักนะไอ้ตัวดักหายป่ะมีคนดักไอ้เซตเราหายป่ะ
อยู่ผมอยู่อยู่อ่ะพี่อยู่ เสร็จผมทั้งนี่สองที่เลย
เอ่อไอแปดมันอยู่ทะเลทรายนะไอแปดขาวมัน
ไม่มันไม่ลงเอ้ยมันไม่ลงเต็มไฟนี่หว่ามันขี้ขาดเหรอวะ
กลัวพี่เหี้ยกลัวขี้แพ้สัตว์คนแก่งกาไอ้สัตว์
มาสุดมา พวกผมลง
มันมันเล่นไม่เชื่อใจเพื่อนไง
โอ้โห
ผมลง
เหี้ยกลัวโยนจัดเลยเหี้ยรถประมูลนี่โยนจัดเลยมีเหี้ยลิกลงตัวเดียวเนี่ย
หนีหมดพี่กลัวโดนอุ้มไง
เอาบัตรแพงครับบัตรแพงครับ จริงอะเหี้ยขยะ
อาวุธก็นำไม้ก็มีเยอะกว่ากูสัตว์จะแพ้ไฟกูอีกเหี้ยโคตรกากเลยเหี้ย
โหโห ไม่ไม่เพื่อนไม่วอวอน้อยจังวะ น้อยน้อยจริงนะน้อยน้อยมากเลยนะเนี่ย
เพื่อนบอกลงลงลงไปอะพี่ตรงทะเลทราย
อ๋อ
ไอเซน
เออเจเลนเจเลนน่าจะโดนเจเลนน่าจะโดนเอาไปนะพี่
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ห่อไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
ก็เอางี้เดี๋ยวก็ก็ถ้ามันห่อเราก็ห่อไงก็คือแลกเลยแลกเลยน้อง
โอเคครับ